ตอนนี้ก็มาหับเงินแล้วที่เอ่ยโอนมาเนาะ แต่มาหับแล้วก็สิซื้อของเมื่อเฮ็ดบุญแล้วพี่น้อง เอ้ก็สักแค่ก็สิพาพี่น้องเข้าตลาดนะพี่น้องเนาะ อ่าแล้วโอนมาสามร้อยสักแค่กะขอบคุณในหลายๆเด้อเอ่ย ได้เอาบุญน้ำกันเนาะ โอเคมาหอดตลาดสุกมาแล้วพี่น้อง ก็คนได้เวลาค่ะค่ะเนาะ จ้ะ
เอาโลนึงเหรอ
ย่างมาท่านเอาขายก่อนติเออ
เอาซอยสิ
เออเปลี่ยนมาขายผลไม้เลยเนาะ
เออเปลี่ยนเปลี่ยนมาสู่ซอยนี่สิ
เออจะหน่อยมาสื่อซอยแต่พวกที่เสียดกับสิมาสื่อ น้องมาเนี่ยพาตะโลโลตลาดสุกมาพี่น้องเอ้ย งามบุญพี่น้องจะแม่นค้าขายของหลายขนาด อันนี้สิเป็นผลไม้ นี่เขาว่าเขาจัดแบบเป็นสดเลยหันดีเนาะ มันมีขอบสุดอ่ะเออแมน
เปลี่ยนงามเลยค่ะ
ก็เห็ดขอบสุดขอบสุดได้เลยนี่หมากใหม่ใส่
ไม่ใช่ข้างล่างก่อนแบบว่า
เออ ไปสิเด้ในอ้วนจะสิเอาอันนี้บ่แม่นบ่อ้วน ตัวเหลือง เขาสะอ่อนมากเขาจะไปขายขนาดเนาะ นี่มากับเอ๋ยมากับ ไม่แต่แม่ค้าให้กัน ผลไม้ก็หลาย พาพี่น้องโลโดยสภาจะไปท่านไหนวะไหนวะ เออ หน่วยหกพันพี่น้อง เออ มาบักสมอซอนในบ่แม่ นี่อยู่ <laughs> โอ้ของขายในตลาดเมืองสุกมาเต็มที่ได้พี่น้องโอ้ยหนัง มาเท่าไรได้เนาะ โอ้มันหนึ่งแปดพัน มันหนึ่งแปดพันกีบพี่น้อง เดี๋ยวสิพาเลาะรอบๆเนาะ อันนี้เขาเห็ดตนไม่เห็ดบุญนะพี่น้องเนาะเห็ดอะไร ขีดไปน้ำ
แต่ตัวนี้ของเจ้าเพื่อ
เออของข่อยปิ๊กนวดท้องหนึ่งน้ำเลย
ไม่ทราบเหรอ
ไม่หาซิบไอเดอร์ว่าหาซิบนี่สักแค่สื่อสีใดยังแน่นะพี่น้อง
เสียงคนไม่ซิบเนาะ เออนี่ฮะ
แล้วก็
นวลทั้งหมด ตัวนั้นเจ๊เลยตัวนี้โล
อาบักพริกหาพันน้ำเลย
เอาไปง้อนะ
อาบักพริกหาพันน้ำ
กับเจ๊
เออ
เอามาพี่หาบ้าน
เออบักพริก นี่จะเดียวกันอยู่ป่ะนี่
แม่น
เออเออ
จะมากตัวนี้วะ
เออ
กับปนแหละ
เพราะว่ามันใหญ่แล้วมันต่ำอย่างเดียว
โอ้ยตาแห้งๆเฮ้ย
เออ
ในมันล้างเพชร
อืม
บ่เปลืองดอก อันยังอีกกรัม จะสองกรัม
เติมอีกน้อยนึงงานยังสิเอาออกอีก
ถือโลเศร้าหาเลย
ปฏิเอาบักสมอซอยได้ป่ะนี่ขายบักสมอนำนี่
เลาะก่อนสมอยังหลายอยู่หากว่าท่านบอกว่าจะมาโยกปีใส่ห่อเขา
อืมอืม
ท่านมาซื้อไปกินนั่นบ่ได้กินหรอกมันหลายอยู่ของ
เออ
อันนั้นมันถือๆแน่พ่อได้ตื้อมันก็ใส่ห่อเขาบักขามแน่ไปจังซั่น
อืม เออเออเพิ่นใจดีพี่น้องเพิ่นยกเมาส์เลย
ไลฟ์สดหน้ามา
เออไหลสดน้ำพี่น้อง
อ่ะลบออก
บ่บ่อันนี้ใจตั้งหากก็ได้
เออแมนแมนเขาจะจิตใจเจ้าเขามีเงินหน่อยเยอะยังบ่
เออใจตั้งหากดีกว่าเออ อ่าพอดีเขาจ่ายเจ้าเนาะเออเนาะเท่าไรจะว่าซะสอง
เออตัวนี้เท่าสองเท่าสองทอดเท่าแปด
อันนี้ก็สิไปหาเอื่อย แต่อันนี้เท่าไรหกพันเนาะค่ะว่าเนาะ
อืม
พอดีแล้วเขาใส่ห่อขาวเออ
ทอดเท่าแปดก่อน
อ่า
เท่าหก
อ่า
ตัวนี้เงินทอด
เอออันนี้เงินทอนเนาะ
ตัวนี้เงินสมอตัวนี้
อันนี้สักแค่ก็จะไปซื้อของต่อพี่น้องว่าได้ยังแน่เนาะหาสิบพัน ทอนสามสิบ เอ้ยประมาณทอน
เศร้าเศร้าสองกับเศร้าเศร้าแปด
อ่าหกเจ็ดแปดเออสามแปด อ่ะกำเดี๋ยวไปซื้อต่อพี่น้องย่างผู้สิเสียด
นั่นน่ะ
เออผู้ที่จะเอาผู้สิเสียดไปเลยจ้ะ
เออเอา
เนี่ยเท่าไรสิเสียดนี่
เว้นเอายังกับเสียสองพัน
สองพันเหรอ
อืม
เท่าไรเสียบเนี่ยอ้วนนั่นแหละเนาะ
ซื้อไปเด้อ
เขาว่าเปลือกน้าเสียบบ่
บาง
เปลือกบางวะ
แซ่บอยู่หรอก
<laughs> คนไม่ได้เขี่ยวหมากเนาะโอ้โหติ
เดี๋ยวก่อนเนี่ย ได้บักคามมันใครบอกว่าเรามาโยกเลยบักคาม
เออสองพัน เออบักค้ามขอเขาเอาหมดบะเดียวอะ
อะไรจังมาจะเอาไปป่นกันก็บักกระหม้อ
เออ อันผู้นี้มันบ่เหลืองบ่ซื้อไว้
ผู้นี่แหละผู้กัน ตัวนั้นก็แสบคือกัน
ฮะ บ่น่าถามว่าแบงอ้าวนี่นี่นี่มาเท่าไหร่นี่ไง
โอ้ตัวนี้มันมาโถ โอ้โหแปดสองแหนบสามที่ไหนจ้ะ
ถามว่าเขาสิแบงเอา
ก็แบ่งอ่ะ นี่นี่แหนบตัวนี้มันยังยังแหนบ
เขาสิแบงเอาซ้ำสองพันนี่ได้บ่ ได้บ่
ก็ได้อยู่แล้วแหนบเดียวสิโปะ
อืม
ผู้แสบ
พ่อบ่เอือจ้ะ
สิโปะสิบ่หอ เดียวนี่ว่าจะเติมอยู่เอาสามพันกับตัวนี้มันเป็นห้า พันหนึ่งเอาอย่างแซม
พันหนึ่งกะ บ่เอาหยังหรอ <laughs> ให้เรือนะ
เอาลงทงมีทงจ้ะ
อืมอ่ะลงถุง
ถุงหล่นอ่าเรือพันหนึ่ง
อืม พอดีซ้ำแหลกกันก็หมักสมอพี่น้องเรือเรือพันหนึ่งเนาะเงินหมักสมอ
เออเดี๋ยวกัน ยายจะจะไปลงแรงพอดี
เอาย่างได้แหลกแต่ได้คล้องเมื่อเลยเนาะ อ่าพอดีเงินหมักสมอเรือพันหนึ่งก็เสียไปซื้อของต่อพี่น้องเออกล้วยกล้วยกล้วยพี่น้องกล้วย บีเท่าไรได้มา
มีมีเจ็ดมีห้าลูกคนหันมีห้าตัวนี้มีเจ็ด
เออ อันนี้ก็สิหาพันอันเจ็ดเนาะ มันมีไหนบ่นี่แม่ มีอยู่บ่ไหนมันยันมีไหน
มันมีนะไหน
บ่มีหรอ อันนี้เพิ่นขายวิหาพันสักแค่ขอลดเพิ่นสี่พันเนาะก็ได้แล้ววะ
ยังเหมือนกันอ่ะ ตัวนี้มีเท่าไหร่คะ มีห้า
อ่ากล้วยวีหนึ่ง เท่าไร เท่าไร โอ้ไปขี่รถมา ไหนอีหยังฮะโอ้
เวมันเกี่ยว
นายทุดินหลาย เออมันบ่ได้ซื้อเนาะ
ประเด็น
ทุดินหลายก็มีนะ
ไรก็ได้มันใช่
เออคันบ่ได้เพิ่นว่าโล
โอ้พี่น้องมาเจอวีแต่ใหญ่กว่าวีตอนอยู่เนาะแต่ว่ามันอยากสุกแห้ง มันจังสีหวานเนาะ หมดค่ะ อันนี้มันคืออหยังเนี่ย ฮะ
วัด
วานจอดโอ้วานจอด วานจอดพี่น้องอ๋อ อันนี้เขาเอิ้นวานจอด <laughs> วานจอดแบบเป็นวานเป็นเพเนี่ยมั้งมันจอดกันไหมเนาะ
เออค่ะ
อ๋อ แบบเป็นบาดเป็นเพแล้วก็ไปท่าพี่น้องมันก็จอดกันมันก็ติดกันเนาะเออ กล้วย มีแต่มาจากดงมัดน้อยนี่เนาะขายกล้วย ว่าเขาขายมาจากดงค้ามาขาย มาเกียงหน่วยสามพันจ้า
สองพันบ่ได้บ่ โอ้เลยเลย
เออต่อเลย ป้าดบักขามปอมพี่น้อง ขามปอมขายทองเท่าไรได้เนี่ย
ห้าพันสองพันก็มี
ห้าพันสองพัน ขามปอม อันนั้นข้าวอ่อนกล้วยอีหยังสีแดงๆนะ
ก๋วยตีบก๋วยตีบ
กล้วยตีบเออขออัดหน่อยเด้อ
เอาเท่าไรกะ
โอ้พี่น้องก้อยพี่น้องมาซื้อก้อยเด้อ ถ้วยเท่าไหร่ถ้วยสองพัน
ไปสองสามถ้วย
เออ กบจ้ากบ โอ้ป่า โอ้มันก็ของไงค่ะแท้ ของไงขนาดป่า ป้าบักลินใหม่ คือประเสริฐให้พี่อายแน่บักลินไหนมากินเนี่ย
มาน่ะ
อืมขาเมา
ห้าพันสิบพันก็มา
งอละอ่ะไหม ช่วยอีหยังค่ะแม่
ก่อน
ก้อยว่าโอ้ก้อยข้าวเหนียวเลยเนี่ยเนาะ มันคือข้าวเหนียวถือสีมัน พอได้อ้าว ป้าพี่น้องมันมันมันห้าตีไปทันมีเนาะ โอ้เขาสิเอาบักพริกดิบ ปลาสม
เดี๋ยวไปเก็บ
เข้มไข่
อืมจะแม่นมันเตะดังค่ะ หอมขนาด จะแม่นปลาสมมันเตะดังพี่น้องหอมหอม
อ๋อลองอ่านนะคะ
เอาอย่างนี้เอาต้นบ่เด้อขนมนั่น
ขนมมันคล้ายใจเนี่ยเนาะ กำลังสาว
สิบสองตัวนี้สิบห้าตัวนี้ท้องหาพัน ตัวนี้ท้องสิบ
เออ
เอาตัวได้เลย มันก็มีซาปลายก่อนซาหกก่อน
เออ อ่าสิบแปดพันบ่ได้บ่
ไม่ได้ซื้อสิบเก้าพันปลายแล้ว ใช่เลย
สิบเก้าก็บ่ได้ติ
ไม่ได้
สิบเก้าก็ว่าได้เนาะ
มือนี่ไอ้ที่พันก็ไปติ้งลงมือ ไอ้บัตรบัตรขายได้เบิดได้หมด
โอ้ฝ่าไปฝ่าไปละ
ขึ้นในใจสองจางหาเพิ่นเด้อ
ฝ่าไปเงินเฮียเอาอีกแล้วเนาะ พริกดิบมันหน่อยหน่อยเนาะมันคือพริกขี้หนูเนาะ ซื้อพริกดิบมากินกัน เออแต่นี่งามเลย
อีกก็
ขายเยอะได้พริก
ต้องหาพันนะคะ
โอ้หาพันผลเนาะ
เออหาพันแต่ว่า หลายเนี่ยเห็นว่าจังซี่หันไปใส่ถุงหลายๆเด้อ
งามงามได้เอาแน่
โอ้หมักถั่ว
หัวงามเลยเด้บ่ตัวนะบ่
บ่ได้อ้าว เริ่มเก็บเลยพี่น้องโอ้กระสอน แต่ละพัน หาแม่เอื่อนโอ้พัก มาแล้วอ้าว ขนมมันนี่ขายใจเลยนะ
อะไรคือบ่
เออ
สองพันเป็นสอง
สิบแปดบ่ได้วะนะ
ฮะ
สิบแปดบ่ได้วะ
บ่ได้ นี่งวดก่อนได้จังซื้อได้ขายได้เก้าพัน
เออ
อันเด้สองบัตรขาดสิ
โอ้กล้วยเนาะ
ของแม่ซื้อก็ไปขาดเด้อ
โอ้แล้วเห็ดขอบสุดเลยเนาะ
ที่ที่ทงสี่พันครบครบ
ของสิบพันพี่น้องมีขอบสุดเด้อขอทายนี่เด้อ โอ้มีกล้วยมีกล้วยโอ้ยซื้อแบบนี้ครอบครัว
นายเอาไปโหลดทงสิบพัน โอ้ถ้าอยากได้มากใหม่จะไปซื้อใหม่ใส่
มาซื้อมาใหม่
แมน จะว่าซื้อมาแล้ว มีครบเลย มาเขาซื้อเลยมาแกก็ไม่เอินบ่
สาม
สมอีหยังนี่ สมอีหยังนี่นะ โอ้สมปลา หมูหยอง หมูหยอง
เบา
หมูหยองขายท้องขายได้น่ะ เออท้องหาพัน โอ้ยบัตรเสียอยากได้เนาะแต่ไหน ขนมปังนะ พ่อละเอาตัวนี้ละ มะพร้าวเนื้อไทยเลยนั่ง อ๋อหน่อยสิ ขายหนามหนามไร้ยางจ้าน้ำ อาแม่โอนางผาวเลี้ยง อาแม่ เอา อาหนามอีหยัง ให้ให้แม่ม่านเพิ่นกินก่อนพี่น้อง เอาก่อถ้าขายหลายเนาะ
ตอนนี้พี่
เอออ้าวเลยเว้ย
กินถ้วยเท่าไรได้ประเภท
ต้องถวยหา
เออ
แม่น
สาม เอา มันอ่อนบ่
มันนอนไปป่ะ โอ้เหลือเงินสองพันนี่
มาเท่าไหร่มา อืมมาหาพันมาสองพัน
เหลือสองพัน สองพัน สองพันพี่น้องมอนพอดีใบหาซิบพี่น้องเอ้ย ใบหาซิบ มด เออไปทางไหน แอปเปิลโลเธอได้ไหมยาย โอ้งามบุญเพิ่นขายขนาดพี่น้อง มาเพื่อเพิ่นขายกองท้ายได้ไหม โอ้เออ สือไปแล้วเว้ยบักเขือจะต้องงามเถอะนะ บักเขือจะต้องงามเถอะ
เพื่อความละพัน
เออ
ใส่กะเพราอันเต้
เออเอาไหม เอลีเนาะมานี่เนาะ ของขายจะเป็นลายเดี๋ยวพักกันเนี่ย โอ้ขนม ทอดมัน ฮะ ข้าวกำ ข้าวผสมมันคือเป็นข้าวกล่องยังก่อย อืมก่อยเนาะมันหลายเนาะก่อยเนาะยี่มองพอก็ไม่เต้น หลายหมองก่อย โอ้โห เลยพี่น้องข้ายิบแบบนี้
ที่ดาวของ
ตอกยา
ก็จะเงินเงิน
อืมจะเสียไปจะเสียนะ อืมจะเสียไปจะเสียพี่น้องอันนี้คือหนึ่งเลยละก่อย เออ น่าอีหยังฮะแม่ โอ้น่าหางหยง บ่เห็นเสียจ้ะนะ บ่เห็นเสียจ้ะ แบบนี้แค่นี้ อะไรม้อย เอายาสีฟันนำพี่น้อง เออพอแล้ว อ่าซื้อของไปหมดหลากหลายล่ะ เดี๋ยวบ้างพี่น้องเอ้ยหาของมาจากตลาดสุขุมาพี่น้องคุณนะ อันนี้สิเป็นของเอืออันนี้เป็นของสักแขกผู้ที่เต็มพูดกันตา จะเบิ่งของ เงินจนหมดนะพี่น้อง ไปเบิ่งว่าหมดเท่าไรเงินสักแค่ในโตสิเหลือเท่าไรเนาะ ที่ว่าเอื่อยให้ให้มาซื้อของหัน หมดเท่าไรพี่น้อง
ก้อนเลยวันนี้
นี่ ไปเดี๋ยวยางเมื่อกันเลย ว่ายังแน่นะพี่น้องเนาะอ่ะ แอนแทนเดี๋ยวเงินขายสักแค่ท่านให้เบิ่งว่าได้เท่าไรเบิ่งของสักแค่สื่อกันก่อนนะพี่น้องเนาะอ้าน้องกงยาตีนเห็นสันติโลก โลกโลกยาตีนเห็นแน่นั่น แอนแทนแทนโอ้อาอันนี้นี่สักแค่สิบแกเนาะอันนี้สิเป็นพ่อเอาโอเล่เนาะโอเล่ โอเล่ของเซาเคอะท่านานี่ก็สิเป็น แชมพู นะพี่น้องเนาะแล้วก็ สิเป็นสบู่ แล้วก็พูดเป็นภาษาไทยนะพี่น้อง ยาสีฟัน อย่าด่ามาได้พี่น้องเด้อแบบบอกภาษาไทยหน่อยหน่อยหนึ่งเนาะผู้ลางคนเขาก็ฟังบ่ค่อยออกนะ แล้วก็ นะสิมาบอกลาวก็ได้ซั่น อันนี้ก็สิเป็นนมเล็กตู้เย็น ของสาวกุ้ง อ่าแล้วก็สักแค่ซื้อบักพริก สองพัน นะเพียงเนาะ บักพริกดิบ สองพัน อ่ะถือถือเอาได้ลูกถือเอานมนี่ถือเอาแม่บ่ถือให้แม่ แม่บ่มีมือเลยลูก แล้วก็ ซื้อกล้วยนี่พี่น้องกล้วย ซื้อกล้วย แล้วก็ซื้อขนม นี่เนาะขนมเอาไว้ใส่บาตรน้ำ หรือว่าก็สิแบ่งออกใส่บาตรน้ำแล้วก็ แบ่งเฮ็ดห่อค่ะอันนี้น้ำนะพี่น้องเนาะแล้วก็ให้น้องกุ้งกินน้ำพี่น้อง นี่ แล้วก็มีหยังอีกแหน่นะพี่น้องเนาะ น้ำปลาพี่น้อง ก็แค่ใส่น้ำปลามะนำ แล้วก็สิเป็นผักเทียม ผักเทียม แล้วก็ ถั่วพี่น้องนี่ถั่วถั่วเฮ็ดใส่ข้าวต้มเนาะถั่วเหลือง บักพริก แล้วก็สิเป็น ปิ้งนัวพี่น้องปิ้งนัว แล้วก็ นี่ส้มโอ อยู่บ้านเอิ้นว่ามะเกียงเลยพี่น้อง มะเกียงใหญ่ หลังจากมะเกียงใหญ่แล้วก็มีผู้สิเสียดพี่น้องนี่ดิ ผู้สิเสียดนั่นเนาะผู้สิเสียด แล้วมาสักแค่สื่อแล้วบางวันนี่พี่น้อง เดิมมดทะไรเนาะสักแค่กับสีมาลายบางก็พี่น้อง อันนี้อันนี้สักแค่แบบอาอามาแหลกกับหมักสมอพี่น้อง กับพอดีเรืออ่ะ หมักสมอสักแค่อันนี้อันนี้หาพันเนาะพี่น้องเนาะหมักสมอสักแค่หกพันเพิ่นก็เลยทอดมาให้สักแค่พันหนึ่ง เนาะ อันนี้ อันนี้สักแค่บ่ได้ลายเนาะมึงนึงเนาะสักแค่ ลายรวมหมดนี่พี่น้องเดี๋ยวสักแค่ลองลายใหม่เนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องสักแค่ลายรวมทั้งหมดเนาะหมด อ่าแสนหกสิบเนาะพี่น้องเนาะ หมดแสนหกสิบ แสนหกสิบ บัดนี้ก็สักแค่ได้เงินเอื่อยแล้วมาเพิ่มเติมเนาะพี่น้องเนาะก็ขอบคุณเอื่อยหลายๆ ก็สักแค่ก็พอดี คันว่าเอื่อยแบบบ่ได้ส่งมาให้ก็สักแค่ก็สิซื้ออย่างละน้อยหั้นนะพี่น้องเนาะผู้สักแค่ก็สิแบบ บ่ซื้อมาหลายปานนี้หั้นนะซื้อแบบน้อยๆอันนี้ก็ น่าสิบ่ได้ซื้อเนาะเพราะว่าก็สิได้ปันกับเอื้อยหั้นนะ เนาะ กับผู้ที่ใดอันนี้น้ำพี่น้อง มื้ออื่นนี่บางทีก็ได้ไปซื้ออีกพี่น้อง ยานบ่พออ่ะ หาเบิ่งก่อนยานบ่พอคือกัน นี่ นะเพราะว่ากะทิเพิ่นก็ได้บักพร้าวเป็นลูกเลยเนาะซื้อมาเรียบร้อยแล้ว อ่า อันใดขาดเหลือสักแค่ก็สิขอซื้อเองเทื่อเล็กเทื่อน้อยบางทีก็บ่ซื้อเฮาก็ แบบแลกกันได้แลกเปลี่ยนกันเนาะของผู้นั้นมีนี่ของผู้นี้มีนั่นก็เออ แบ่งปันกันเนาะพี่น้องเนาะ